โอเคครับทุกคนก็มาแล้วนะทุกคนเดี๋ยวเราไปฟังกันเลยดีกว่าครับ เนี่ยเรื่องนี้นะครับผมไป
ตอนที่สามกฎแห่งเต๋า เสียงของฟางเจิ้งจือถึงแม้จะไม่ได้ดังมาก แต่มันกลับทำให้ผู้อาวุโสของหมู่บ้านหยุดชะงัก คำถามที่ฟางเจิ้งจือถามนั้นเป็นคำถามที่เขากลัวมากที่สุด ถ้าคำถามนี้ออกมาจากปากผู้ใหญ่ เขาคงจะต้องคิดถึงผลกระทบที่จะเกิดขึ้นถ้าเป็นสถานการณ์ปกติ เมื่อเผชิญหน้ากับเหตุการณ์เช่นนี้พวกเขาจะต้องจัดการแข่งขันขึ้น ก่อนจะตัดสินใจที่จะส่งชื่อใครลงไป อย่างไรก็ตาม ครั้งนี้มันต่างกัน พวกเขาคือกองตรวจการศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งโอกาสนี้เกิดขึ้นได้น้อยมากๆ เขารู้สึกเงินในกระเป๋าและใบหน้าของเขาซีดลงในเวลาเดียวกัน เขากัดฟันและเดินออกไปโดยไม่ตอบคำถามใดๆ เขารู้ว่านี่จะเป็นโอกาสเดียวของเขาที่จะได้รับสินบน ฮูหยินหลี่นั้นกลับมีท่าทีปกติมากกว่า เธอได้ให้เงินกับลูกค้ารายใหญ่ที่สุดของเธอ เธอไม่กลัวว่าผู้อาวุโสของหมู่บ้านจะกลับคำ ฮึเด็กอย่างเจ้าจะรู้อะไร พวกเราจะต้องไปเตรียมตัวสำหรับการสอบขั้นพื้นฐานแล้ว ส่วนเจ้าจะดีกว่านะ ถ้าแม่ของเจ้าสอนวิธีล่าสัตว์ไว้บ้าง จะได้แน่ใจว่าเจ้าจะไม่ไร้ความสามารถในอนาคต
ฮูหยินหลี่พยายามพูดข่มฟางเจิ้งจือ
ล่าสัตว์ ฟางเจิ้งจือไม่คิดจะให้แม่ของเขาต้องมาเถียงอะไรอีก เขามองไปที่ฮูหยินหลี่อย่างใสซื่อทันที
งูหยินหลี่ ข้าได้ยินมาว่าท่านรู้ทุกอย่างทุกอย่างที่เกี่ยวกับภูเขาแห่งนี้ แล้วฮูหยินหลี่รู้จักงูที่มีชีวิตยืนยาวที่สุดไหม งูเหรอ งูที่มีชีวิตที่ยืนยาวที่สุด
ฮูหยินหลี่ตัวแข็งค้างไปขณะที่มองไปยังฟางเจิ้งจือที่กำลังมองมาอย่างไร้เดียงสา
เจิ้งจือ ภูเขานี้มีงูหลากหลายสายพันธุ์ ทั้งงูสามตา งูจิ๋ว งูกรงเล็บ เจ้าเด็กโง่ ใครจะไปรู้ว่างูชนิดไหนมีอายุยืนยาวที่สุด
ข้างนอกประตูผู้อาวุโสที่กำลังเตรียมตัวจะจะจากไปได้ยินคำถามนี้ขึ้นมา เขาถอนหายใจ ทำไมเจ้าเด็กนี้ช่างโง่จริงๆ เขาจะไปสนใจทำไม เขาต้องไปเป็นห่วงเป็นใยงู เขาควรจะระวังสายพันธุ์ที่อันตรายและระวังมันกัดต่างหาก
น่าเสียดาย ข้าอยากจะบอกคำตอบให้กับคุณลุงและคุณป้ารู้
ฟางเจิ้งจือส่ายหัวด้วยความผิดหวัง
โห เจ้ารู้คำตอบอย่างนั้นเหรอ
ฮูหยินหลี่รู้สึกแปลกใจ ผู้อาวุโสของหมู่บ้านแปลกใจเช่นเดียวกัน ที่เด็กน้อยหกขวบรู้ว่างูชนิดไหนมีอายุขัยมากที่สุด มันเป็นไปได้ยาก แม้แต่นักล่าที่มีอายุของหมู่บ้านยังไม่รู้เลย
มันคืองูแก่ใกล้ตายยังไงล่ะ รู้จักไหม
วงเล็บงูในภาษาจีนพ้องเสียงกับคำว่าลิ้นในที่นี้หมายถึงคนที่ชอบพูดดูถูกคนอื่นหรือพูดจาไม่ดี ฟางเจิ้งจือมองไปที่ฮูหยินหลี่ งูแก่ใกล้ตายงั้นหรือ ฮูหยินหลี่ตกตกตะลึงในขณะที่ร่างกายของเธอเริ่มสั่น เด็กน้อยคนนี้กำลังว่าเธองั้นหรือ เด็กน้อยแค่หกขวบจะรู้วิธีว่าคนอื่นได้ยังไงกัน ไม่ต้องเป็นซินสู้เหลียนที่สอนเขาแน่นอน เจ้า ไม่ต้องพูดอะไรอีกแล้ว ไปกันเถอะ ผู้อาวุโสหมู่บ้านก็พยายามจะเงียบปากไว้เช่นเดียวกัน การที่ฟางเจิ้งจือดูหมิ่นฮูหยินหลี่ก็เหมือนกับการตอกหน้าเขาด้วยเหมือนกัน
ฮ่า ข้าคงไม่มีความหวังแล้วสินะ ความหวังคงมีไว้สำหรับคนอื่น ใช่ไหมล่ะ ผู้อาวุโส ต่อให้กองตรวจการศักดิ์สิทธิ์จะมาจัดตั้งโรงเรียนที่นี่ เจิ้งเอ๋อก็คงไม่มีทางได้เข้าเรียน
ซินสู้หลานกำลังเดือดดาลเธอจับมือของเจิ้งจือแน่นขึ้นและค่อยๆอุ้มตัวของเขาขึ้นมา โถแม่ของข้าอย่าทำตัวหยาบคายอย่างนี้สิ ฟางเจิ้งจืออยากจะร้องไห้ออกมา นี่แม่คิดจะทำอะไรของเขา
แม่ ข้าเจ็บมือ
ฟางเจิ้งจือคิดว่าถ้าเขาไม่พูดอะไรออกไปกระดูกมือของเขาคงแตกละเอียด
เกิดอะไรขึ้น เจ้านะ ใครทำมือเจ้าเป็นอย่างนี้
ซินสู้หลานมองไปที่แขนของฟางเจิ้งจือ เธอคิดทันทีว่าต้องมีใครแกล้งลูกชายของเธอแน่นอน ซินสู้เหลียนเริ่มร้องไห้ออกมา
เจิ้งเอ๋อ เจ้าคือความหวังเดียวของแม่ จงจำคำนี้เอาไว้ เต๋าแห่งการสรรสร้าง อย่าเพิ่งคิดว่าตระกูลหลี่นั้นแข็งแกร่ง พวกนั้นก็แค่เป็นคนเถื่อนไร้มารยาทเท่านั้น
อะไรอะไรคือเต๋าการสร้างสรรค์ ฟางเจิ้งจือกระพริบตาเขาขณะที่มองไปที่แม่ด้วยความอยากรู้อยากเห็น ฟางเจิ้งจือเป็นคนประเภทชอบใช้ชีวิตอย่างเงียบสงบ อย่างไรก็ตามครอบครัวของเขายากจนมากอดมื้อกินมื้อ ถ้าเธอยังคงใช้ชีวิตอย่างเงียบสงบต่อไป พวกเธอจะต้องถูกรังแกมากขึ้นแน่นอน การใช้ชีวิตอย่างเงียบสงบนั้นก็ดี แต่ถ้าต้องคอยมาทนโดนคนอื่นรังแกทุกวัน คงได้กลายเป็นบ้าสักวัน
เต๋าแห่งการสรรสร้างก็คือ <laughs> ที่จริงแล้วแม่ก็ไม่แน่ใจ แต่แม่รู้ว่าเต๋าแห่งการสรรสร้างนั้นเกิดขึ้นมาจากกฎแห่งเต๋า เจิ้งเอ๋อ ถ้าเจ้าอยากแข็งแกร่ง เจ้าก็ต้องศึกษาหาความรู้
การศึกษามันจำเป็นสำหรับการฝึกตนด้วยงั้นหรือ ฟางเจิ้งจือยิ่งอยากรู้การเรียนรู้เกี่ยวข้องกับมันยังไงกับการแข็งแกร่ง แม่เคยอ่านกฎแห่งเต๋าไหม ฟางเจิ้งจือถามออกมา เขารู้สึกเสียใจในทันทีเนื่องจากแม่ของเขานั้นไม่รู้หนังสือ จะคอยอ่านกฎแห่งเต๋าได้ยังไง คำถามที่ดี ถึงแม่จะไม่เคยอ่าน แต่ตอนที่เป็นเด็กแม่เคยเดินผ่านโรงเรียนและแอบฟังมาแค่ไม่กี่บรรทัดเท่าที่จำได้เนี่ย ซินซู่หลานยิ้มอย่างมีเลศนัยเอามือขวาไปไว้ข้างหลัง ยืดหลังตรงทำท่าทางเลียนแบบอาจารย์ผู้มีความรู้ อืม หนึ่งในหลายๆบทบอกไว้ว่า เต๋าที่คนเรียกกันนั้นไม่ใช่เต๋า ชื่อที่ถูกต้องไม่ใช่ชื่อที่แท้จริง อะไรต่อนะ เออ เออ แม่ลืมไปแล้ว ฟางเจิ้งจือตกใจที่แม่ของเขารู้เนื้อหาของเต๋าแห่งการสรรสร้างเต๋าที่เรียกกันไม่ใช่เต๋าที่แท้จริง เจิ้งเอ๋อ อย่ากังวลถึงแม่จะลืมบทนี้แต่จำอีกอย่างหนึ่งได้จักรพรรดิ ในอดีตศาสตร์ที่มองไม่เห็นขึ้นมาประกอบไปด้วย สี่พันสามร้อยยี่สิบ กฎแบ่งออกเป็น แปด ศาสตร์ แต่ละศาสตร์ประกอบไปด้วยพลังลมปราณสามแบบ รวมเป็น ยี่สิบสี่ แบบ ที่เป็นส่วนประกอบของโลก สวรรค์ และมนุษย์ รวมเป็น เจ็ดสิบสอง ชนิด หัวใจของฟางเจิ้งจือเต้นแรงขึ้น มันคือศาสตร์ที่มองไม่เห็น ข้าจะบอกเจ้าต่อ ซินซู่หลานยิ้มเมื่อเห็นฟางเจิ้งจือแสดงความตกใจออกมาเธอมั่นใจมากขึ้นดูเหมือนว่าลูกชายของเธอจะตกใจกับความรู้ของเธอ การที่ได้แสดงความรู้ของเธอให้ลูกชายเห็นนั้นทำให้เธอพอใจมาก เธอเตรียมตัวที่จะพูดต่อ ขงจื้อกล่าวไว้ว่าไม่ดีหรือถ้าได้ฝึกสิ่งที่ได้เรียนมา ไม่ดีหรือที่เพื่อนจะจากที่ห่างไกลมาเยี่ยมเยือน อย่าขอโทษคนที่ไม่ยอมรับในตัวเจ้า ฟางเจิ้งจือสะดุ้งคำพูดของแม่ของเขาจนตอบสนองไม่ทัน นี่ไม่ใช่คำคมของกงจื้อ งั้นหรือ ทำไมโลกนี้มีคำสอนของกงจื้อได้ล่ะ พวกเขายังมีเรื่องราวอื่นๆด้วยอีกไหม นี่คือเรื่องบังเอิญ ยิ่งไปกว่า อะไรคือความเชื่อมโยงระหว่างกฎแห่งเต๋าและเต๋าแห่งการสร้างสรรค์ เดี๋ยวก่อนนะ ถ้าเป็นอย่างที่แม่เขาบอกโลกนี้ไม่มีเรื่องเล่าตำนานต่างๆแบบโลกของเขา เพราะทุกอย่างนั้นถูกเอามารวมไว้ในกฎแห่งเต๋านั่นเอง ในฐานะที่เคยเป็นนักวิจัยประวัติศาสตร์ เขาไม่กล้าบอกว่าเขารู้จักกฎแห่งเต๋าทั้งหมด แต่ก็รู้มาบ้าง เขากำลังจะหาคำตอบได้แล้ว ตอนนี้ใครก็หยุดเขาไม่ได้ อืม อืม ฟางเจิ้งจือท่องบทความในหัวของเขาที่ได้เคยอ่านมาจากคัมภีร์เต๋า หลังจากนั้นก็ชูมือขึ้นไปบนท้องฟ้า เต๋าแห่งการสรรสร้างจงมอบพลังให้แก่ข้า เออเออเออทันใดนั้นท้องฟ้าก็ยังคงเป็นสีน้ำเงินเหมือนเดิม พื้นดินก็ยังคงเป็นพื้นดิน สิ่งเดียวที่เปลี่ยนไปคือใบหน้าที่แสดงความตกใจของซูเหลียน หน้าของฟางเจิ้งจือขึ้นสีทันที เกิดอะไรขึ้นมันต้องมีอะไรผิดปกติ กับเรื่องนี้ต้องมีบางอย่างผิดพลาดซินซู่หลาน ตัวแข็งค้างไปแล้ว เมื่อเขามองไปที่ฟางเจิ้งจืออีกครั้ง เธอนึกถึงเรื่องที่ลูกของเธอโดนผู้อาวุโสและฮูหยินหลี่ด่า หน้าของเธอก็ค่อยๆมืดมนขึ้นทันที มานี่เร็ว เจิงเอ๋อ เจ้าถูกผีสิงงั้นหรือ ตอนที่สี่คงเหงาน่าดูอยู่ข้างบนนั้นคนเดียว ฮะ ผผีสิง ความกลัวบางอย่างพุ่งเข้าสู่จิตใจของฟางเจิ้งจือหลังจากที่เขาได้ทำเรื่องที่น่าอายไป เขาคิดจะโยนความผิดให้กับลุงหลงฟางที่ได้ตายไปเมื่อ สองถึงสาม วันก่อน แต่เขาก็เปลี่ยนใจและวิ่งหนีออกมาจากบ้านแทน อย่างไรก็ตามความคิดบางอย่างได้ผุดขึ้นมา ตอนนี้เขายังเป็นแค่เด็กหกขวบ เขาควรจะได้ใช้ชีวิตอีกนาน ถ้าคนอื่นคิดว่าเขาถูกผีสิงจริงๆ คิดไปถึงสิ่งที่เขาเคยเห็นเมื่อนานมาแล้ว ดื่มน้ำมนต์ตรึงกางเขน เผาหรือฝังทั้งเป็น ฟางเจิ้งจือรู้สึกเย็นเยือกไปทั้งหัวใจ ถึงแม้ว่าเขาจะไม่รู้ว่าโลกนี้มีการทรมานแบบไหนกันแน่ สมองที่ชาญฉลาดของเขาเริ่มตื่นตัว หลังจากเดินเล่นไปรอบๆหมู่บ้านสุดท้ายก็จบลงที่ลานกลางของหมู่บ้านที่ตอนนี้แน่นขนาดไปด้วยผู้คน มองไปที่ฝูงคนฟางเจิ้งจือรู้สึกหงุดหงิดขึ้นมาทันที ที่ลานหมู่บ้านปกติเอาไว้แจกจ่ายเนื้อที่ล่ามาได้ถูกล้อมรอบไปด้วยผู้คนทางทิศตะวันตก มีเวทีที่ทำมาจากไม้สูงประมาณหนึ่งเมตร ถูกปูด้วยพรมสีแดง น้ำเงินสดใส ตรงกลางเก้าอี้ไม้สามตัวที่ตกแต่งด้วยวัสดุและหนังสัตว์ชั้นดีถูกตั้งไว้ เก้าอี้ที่ตั้งตรงกลางจากทั้งสามตัวเป็นไม้สีแดงสลักรูปหัวสัตว์ ด้านข้างเป็นขนสัตว์สีเงิน ตรงกลางเก้าอี้เป็นขนสัตว์สีแดง หนังสัตว์เป็นสิ่งแรกที่ฟางเจิ้งจือให้ความสนใจ ดวงตาของเขาเปล่งประกาย เขาไม่เคยเจอหนังสัตว์อย่างนี้มาก่อน ไม่เพียงแค่นั้นเขายังมั่นใจว่าคุณภาพที่ดีขนาดนี้ไม่มีทางเป็นของหมู่บ้านภูเขาทางใต้ได้เด็ดขาด มันสุดยอดมาก ถ้าเขามีหนังสัตว์นั้นครอบครัวของข้าต้องรวยขึ้นภายในข้ามคืน ข้าควรจะแอบไปเอามันแล้ววิ่งหนีไปเลยดีไหม เมื่อความคิดนี้ผุดขึ้นมาฟางเจิ้งจือรีบเอามันออกจากหัวในทันที ด้วยขาสั้นๆของเขามันเป็นไปได้ที่เขาจะถูกจับก่อนที่เขาจะมีโอกาสได้วิ่งซักอีก หลังจากนั้นเขาคงโดนฟาดด้วยไม้เรียวนับครั้งไม่ถ้วน ขณะที่เขากำลังคิดอยู่ก็ได้มีร่างหนึ่งเดินมาบังอยู่ข้างหน้าของเขา ฟางเจิ้งจือเด็กผู้ชายคนหนึ่งท่าทางแข็งแรงออกมายืนอยู่ข้างหน้าเขาถือน่องไก่อยู่ด้วยมือข้างเดียวและกำลังใช้มือเช็ดคราบน้ำมันออกจากปากถูกบังโดยเด็กหกขวบที่แสนอวดดี ยิ่งไปกว่านั้นเขายังดูไร้สมองเหมือนวัวกระทิงตัวหนึ่งสำหรับฟางเจิ้งจือมันเป็นเรื่องยากที่จะยอมรับได้ ถ้าเป็นผู้ใหญ่เขาคงรับมือได้ยาก แต่ถ้าเป็นเด็กอายุเท่ากันนั้นเขาสามารถจัดการได้ด้วยสมองของเขาอย่างง่ายดาย ว่ายังไง ฟางเจิ้งจือตอบอย่างขี้เกียจ ได้ยินมาจากแม่ของข้าว่าเจ้าไม่พอใจที่ข้าได้เข้าทดสอบ เจ้าพูดว่าอยากจะทดสอบข้างั้นหรือ ข้าขอท้า เจ้ากล้าที่จะเผชิญหน้ากับข้าไหม เด็กจอมอวดดีตัวน้อยโบกมือไปมาในขณะที่ตะโกนไปด้วยพยายามแสดงความแข็งแกร่งของเขาให้ฟางเจิ้งจือเห็น ริมฝีปากของฟางเจิ้งจือกระตุก หลี่เหอเป็นลูกของฮูหลินหลีเพื่อนบ้านของเขาแม้ว่าจะไม่ฉลาดเท่าไหร่แต่เรื่องพละกำลังของเขามีมากกว่าฟางเจิ้งจือแน่นอน เจ้าไม่เตรียมตัวสำหรับการทดสอบหรือยังไง ไม่กลัวว่าถ้าบาดเจ็บขึ้นมาจะมีผลกับการทดสอบงั้นเหรอ ฟางเจิ้งจือแนะนำด้วยความกังวล หลี่เหอหยุดนิ่งเขาเริ่มเห็นด้วย คงจะแย่ถ้าเขาได้รับบาดเจ็บขึ้นมา เขาใส่ใจกับคำแนะนำของฟางเจิ้งจือ แทนที่จะต่อสู้กันพวกเราสามารถแข่งขันกันอย่างอื่นได้ ยกเว้นเจ้าจะกลัวที่จะแพ้ให้กับข้า ฟางเจิ้งจือแกล้งทำหน้าเป็นกังวล ใครกันที่ว่าพูดว่าข้าจะแพ้เจ้ามาแข่งกันเลยสิ ถ้าเจ้ากล้า หลี่เหอตอบด้วยท่าทีมั่นใจ เอาล่ะ เจ้าเห็นของที่ซ่อนอยู่บนเวทีไหม มาดูกันว่าใครจะขโมยมันได้ก่อน ฟางเจิ้งจือชี้ไปที่ของที่มีสีสันสดใสถูกซ่อนไว้ตรงกลางของเวที ได้ หลี่หัวพยักหน้าอย่างรุนแรงเหมือนไก่ที่กำลังจิกข้าวสารอยู่ ก่อนจะหันไปทางเวที ช่างเป็นคนโง่ที่มีความกล้าหาญเสียจริง ฟางเจิ้งจือนับถือหลังจากนั้นหลี่เหอเตรียมตัวที่จะพุ่งออกไปเหมือนคนบ้า เดี๋ยวก่อน ฟางเจิ้งจือเปิดปาก <coughs> มีอะไร หรือเกิดกลัวขึ้นมา หลี่เหอหยุดเท้าและหันมามองทางฟางเจิ้งจือด้วยความสงสัย ไม่ ส่งน่องไก่มาก่อน มันจะทำให้เจ้าปีนยากขึ้น ฟางเจิ้งจือแนะนำอีกครั้ง หลี่เหอกรอกตาขึ้น เขาคิดว่าถ้าเอาน่องไก่ให้กับฟางเจิ้งจือเขาจะได้มันคืนหรือไม่ ได้ หลี่เหอดูไม่ค่อยพอใจอย่างเห็นได้ชัด ดูเขาไม่ค่อยจะคิดมากนักว่าจะได้น่องไก่คืนหรือไม่ หลังจากส่งน่องไก่ให้กับฟางเจิ้งจือแล้วเขาก็หัน เหมือนหมูหลุดออกจากกรงวิ่งไปที่เวทีอย่างบ้าคลั่งการเคลื่อนไหวทั้งบ้าคลั่งรุนแรงเต็มไปด้วยความมั่นใจหลีเหอวิ่งด้วยความเร็วอย่างมากชาวบ้านที่ยืนอยู่รอบๆยังไม่ทันได้รู้สึกตัวเขาก็วิ่งผ่านไปแล้วก่อนที่เขาจะขึ้นไปบนเวทีแล้วหยิบหนังสัตว์ที่วางไว้อยู่บนเก้าอี้และแสดงให้ฟางเจิ้งจือเห็นพร้อมรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยชัยชนะแต่สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นต่อไป ชาวบ้านสองสามคนเหมือนเพิ่งรู้สึกตัวเคลื่อนไปทางหลี่เหอก่อนจะยกมือขึ้นพร้อมตีไปที่ก้นเล็กๆของเขาอย่างรุนแรง
โอ้ยเอ้ย
เสียงที่เปล่งออกมาจาก ปากของเขาบ่งบอกถึงความรู้สึกของเขาในตอนนี้อย่างชัดเจน
อ้า มันมันคงเหงาน่าดูที่ต้องอยู่ด้านบนนั้นคนเดียว
ฟางเจิ้งจือหันหน้าไปทางดวงตะวันพร้อมทั้งเคี้ยวน่องไก่ที่อยู่ในมือ การทดสอบอย่างเป็นทางการเริ่มต้นขึ้นพร้อมกับเสียงร้องไห้ด้วยความทุกข์ทรมานของหลี่เหอ เสียงฆ้องและกลองดังขึ้นเป็นสัญญาณการมาถึงของกองทหารที่สวมชุดเกราะสะท้อนแสง พวกเขากำลังขี่สัตว์ขนาดใหญ่ที่มีขนสีดำส่วนขาทั้งสี่ข้างเป็นเกล็ดสีขาวปรากฏตัวและเดินเข้ามาที่ลานหมู่บ้าน เกือบครึ่งหนึ่งของลานดูแออัดไปในทันที เสียงก้าวเดินทำให้ชาวบ้านตกใจและค่อยๆถอยหลังไปด้วยไม่รู้ตัว
พวกเขา ขี่ม้านิลมังกรหิมะใช่ไหม
โอ้เป็นพวกเขาแน่นอน มีแค่กองตรวจการศักดิ์สิทธิ์เท่านั้นที่จะขี่ม้านิลมังกรหิมะได้ มีข่าวลือว่ามันสามารถกินเนื้อได้หลายกิโลกรัมภายในหนึ่งมื้อเชียวนะ ขนาดนั้นเลย ฮ่าฮ่าเจ้ายังมีค่าเทียบเท่าไม่ได้กับม้านั้นสักตัว กลุ่มชาวบ้านที่สวมชุดโทรมๆยืนอยู่ตรงข้ามกับกองทหารต่างซุบซิบพูดคุยพร้อมกับชี้นิ้วไปทางทหารและถกเถียงกันไปมา
ดูนั่น พวกเขากำลังแบกบางอย่างอยู่ มันคืออะไรกัน
เหลือเชื่อ มันคือเกี้ยวของกองตรวจการศักดิ์สิทธิ์ มันต้องเป็นสิ่งที่ประเมินค่าไม่ได้แน่นอน เสียงจอแจของชาวบ้านดังขึ้นและต่างมุ่งความสนใจไปที่สิ่งของที่อยู่หน้ากองทัพ มันเป็นวัตถุปริศนาที่ถูกแบกด้วยทหารถึงแปดคน วัสดุคล้ายผ้าทองคำถูกวางอยู่ด้านบนเพื่อปกปิดสิ่งที่อยู่ข้างใน มันส่องแสงเป็นประกายภายใต้แสงจากดวงอาทิตย์ ฟางเจิ้งจือก็มองเห็นเช่นเดียวกันจากสายตาของเขาสามารถเห็นได้ว่าสิ่งนั้นถูกแบกโดยทหารถึงแปดคน มีความสูงประมาณสองเมตร แต่เขาไม่สามารถคาดเดาความกว้างของมันได้ โอเคครับ ก็จบไปแล้วนะครับผมสองตอนเดี๋ยว มันเริ่มจะสนุกขึ้นเรื่อยๆแหละผมผมคิดว่านะ เพราะว่ามันปูมาถึงเต่านะทุกคน ก็เดี๋ยวฟังกันต่อไปในคลิปถัดไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องจบลงแค่นี้แล้วเจอกันในคลิปถัดไปครับ